อันนี้นะคะมันก็จะมีทั้งแบบที่เป็นหม้อไฟ เป็นข้าว อย่างเช่นอันนี้นะคะเป็น
前面九十九蚊，现特价三百九十九蚊。
หม้อไฟแบบ
棉花亲肤被原价六百九十九蚊。
ที่มีการใส่เต้าหู้เหม็นลงไป เราพยายามเลือกคละแบบมากที่สุดเลยออกมาเป็นสี่แบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝารีบไป ทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูของอย่างหนึ่งต้องบอกว่าคนไทยหลายคนเนี่ยก็รู้จักกันแล้ว แล้วก็บางคนอาจจะเคยกินกันแล้วด้วย นั่นก็คืออาหารกึ่งสำเร็จรูปที่เป็นแบบหม้ออุ่นร้อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรกันบ้างรสชาติอะไรแล้วก็แบบไหนบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะอ๋อนี่ นี่ค่ะ ว้าวเยอะมากทุกคน เราจะเอาแบบไหนล่ะนี่ อันนี้นะคะมันก็จะมีทั้งแบบที่เป็น เป็นหม้อไฟ เป็นข้าว อย่างเช่นอันนี้นะคะ
前面四件套原价一千五百九十九蚊，现特价三百九十九蚊。
เอ่อเป็น หม้อไฟแบบ
棉花亲肤被原价六百九十九蚊，现特价一百九十九蚊。
ที่มีการใส่เต้าหู้เหม็นลงไปด้วย ซึ่งอันนี้เป็นเต้าหู้เหม็นเขาบอกว่าเป็นรสชาติของฉางซาซึ่งเป็นแบบ
更多优惠详情，请前往自而家专柜咨询选购。以后祝你购物愉快，多谢。
เอ่อ เป็นเมืองที่มีที่ขึ้นชื่อเรื่องเต้าหู้เหม็นนะคะ
尊敬的顾客，
อันนี้ส่วนนี้นะคะโหหม้อใหญ่มาก ใหญ่กว่าคนอื่นเขาเลยเนี่ย เป็นรสเอ่อ หม้อไฟรสหม่าล่าลูกชิ้นวัวนะคะ มาโซนข้าวบ้างแล้วกันนะคะอันนี้จะเป็น
成功注册嘅永乐新会员，可获得十蚊电子券一张，
ข้าว รส กุนเชียง
赠送嘅电子券可于五月二十日至二十二日喺线上或线下营业门店购物单笔消费十满五十蚊可用一张。
อืม แล้วก็อันนี้ เป็นข้าว รสหมูตุ๋น
详情请咨询店内服务台，在线上或线下。
สไตล์ไต้หวัน จะบอกว่าที่เนี่ยมีรสที่เป็นเนื้อวัวเยอะมาก
经营本店购物单笔消费十付满五十元可用一张。
อันนี้เป็นรสเนื้อวัว กับเห็ด
详情请咨询店内服务台。
อะไรสักอย่าง และนี่ก็คืออาหารแบบหม้อร้อนที่เราได้ซื้อมาจากซูเปอร์นะคะ คือเราพยายามเลือกคละแบบมากที่สุดเลยออกมาเป็นสี่แบบนี้นะคะ แบบแรกก็คือเป็นหลัวซื่อเฟิน แบบที่สองก็คือหม้อไฟ ที่ใส่เต้าหู้เหม็นลงไปของยี่ห้อโม่เสี่ยวเชียน แบบที่สามอันนี้นะคะที่เป็นรูปหมาข้าวอบหม้อดินรสหมูของยี่ห้อซื่อไฮกัว แล้วก็แบบที่สี่อันนี้น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาคนไทยมากที่สุดเลย ก็คือเป็นหม้อไฟรส เอ่อ อันนี้เรารสเอารสอะไรมา หม้อไฟรสเนื้อเปื่อยของยี่ห้อไหตีเลา อุ้ยเราลืมบอกราคา แบบแรกอันเนี้ย สิบเก้าจุดเก้า หยวน หนึ่งร้อย บาทประมาณนั้น แบบที่สอง ยี่สิบห้าจุดเก้า หยวน ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท แล้วก็แบบที่สาม สิบห้ ห้าจุดเก้า หยวน ประมาณ แปดสิบ บาท แล้วก็อันนี้ สี่สิบห้าจุดเก้า หยวน ประมาณ สองร้อยสามสิบ บาท นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดู แล้วก็มาลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง อันนี้เป็นอย่างแรกที่เราลองนะคะ เป็นข้าวหมูอบหม้อดิน เดี๋ยวขอกรรไกรหน่อย ขอตัดก่อน โอ้ นี่ไงทุกคน มันมีข้างหลังบอกอยู่ว่าให้เราทำยังไงยังไงบ้างนี้ เขาบอกว่าให้อย่างแรกเลยคือ เปิดฝาหม้อ ง่ายปะ ไม่ต้องบอกก็รู้เปล่า อย่างแรกเลยนะคะ ที่เขาให้ใส่ไปก็คือหมี่นะ หมี่ฟ้าน โอ้ยเหี้ยหมี่อะไรล่ะ ข้าว ข้าวหอมมาก โอ้ แล้วอันที่สองก็คืออันเนี้ยเป็นถุงน้ำที่เขาให้มาเขากะปริมาณมาให้แล้ว เราก็ใส่ไปให้หมดเลย เขาให้ใส่อันที่สามลงไปก็คือเป็น เป็นผัก เราก็เขาไม่ได้บอกแต่เราก็คนๆมันสักนิดนึงแล้วกัน สักนิดแม่งเงยภาษาใต้รู้เลย <laughs> โอ้คนๆมันสักหน่อย แล้วคราวนี้เราก็ใส่น้ำแบบน้ำธรรมดาเลย ไม่ต้องน้ำร้อนอะไรก็ได้ ใส่ไปเลยให้มันถึงระดับ เอาแค่ถึงระดับมันนะทุกคน คือเขาอ่ะให้ใส่อีอีอีห่อร้อนอันเนี้ย เนี่ยถุงร้อนนะทุกคน มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ เอ่อ อะไรนะ มันไม่ใช่ อะไรเขาเรียก
ส่วนประกอบในอาหาร
เออ มันไม่ใช่ส่วนประกอบในอาหารนะ แล้วเราก็ใส่อันนี้ลงไป ไม่ทัน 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 อุ้ยร้อน เราใส่เข้าไปเลย แล้วก็ปิดฝา
Few minutes later.
สิบห้านาทีผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง อู้เดี๋ยวเดี๋ยวลืม เขาบอกว่าให้ใส่อีซอสดำๆนี้ด้วยอ่ะ ไม่รู้คืออะไร หน้าตามันก็จะประประมาณนี้นะ อืมหอมมากอืมมันมีแบบดึมๆอ่ะ
หนึบหนึบ
เออหนึบๆอ่ะ แต่ไม่ได้แข็งนะ อร่อยดี มันจะเค็มๆ แล้วก็เผ็ดเพราะมันมีพริกด้วยอ่ะ มันไม่เปรี้ยว คือพอกัดโดนเห็ดหอม เห็ดหอมหอมมาก อันที่สองที่เราจะลองนะคะ ก็คือหลัวซือเฟิน มันเรียกว่าบะหมี่ผัก บะหมี่หอยทากจริงๆมันไม่ใช่นะ มันคือบะหมี่ที่เขาใส่ผักดอง แต่ว่ามีแบบ มันก็จะมีบางอันที่แบบว่าเขาใส่หอยลงไป แบบเนื้อหอยจริงๆอะ ลงไปด้วย แต่ว่าที่เรากินส่วนใหญ่อะเราไม่ก็ไม่ค่อยใส่เนื้อหอยหรอก มันก็จะเป็นบะหมี่แล้วก็ผักดอง ก็เหมือนกันเหมือนอันเมื่อกี้เลย คือทุกอันนะมันจะคล้ายๆกันทุกคน คือมันจะมี เอ่อ ถ้วยสำหรับใส่ อาหาร แล้วก็เป็นแบบถ้วยสำหรับที่มันเป็น สำหรับอีกระเป๋าร้อน ซึ่งวิธีการอ่ะมันก็จะเหมือนเหมือนกันเลยทุกคน ก็คือใส่วัตถุดิบอะลงไปในถ้วยข้างบน แล้วก็ข้างล่างใส่ เอ่อกับ ซองซองทำความร้อน ซึ่งอันนี้ง่ายมาก เขาจะมีหมายเลขมาให้แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้เราใส่อะไรไป อย่างแรกก็คืออันนี้เลยเส้น ก็ใส่เส้นลงไป แล้วคราวนี้ใส่หมายเลขสองลงไปนะ หมายเลขสองก็คือน้ำปรุงมัน หมายเลขสามอันนี้เป็นพวกถั่วฝักยาวดอง แล้วก็มี เห็ดหูหนู สี่ก็คือเป็น หน่อไม้ดอง ห้าอันนี้เป็น เป็นน้ำมันพริก อันที่หกก็คือเป็นน้ำส้มสายชู แล้วก็อันที่เจ็ดอันนี้มันเป็นฟองเต้าหู้ทอด แล้วก็ถั่ว แล้วหลังจากนั้นเขาบอกว่าให้ใส่น้ำลงไป สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ใส่น้ำลงไปในหม้อร้อนอ่ะ หม้อแดงอันนี้ข้างนอกนะ อีก สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็เราก็ใส่ซองทำความร้อนลงไป แล้วเราก็ใส่อันนี้ลงไป แล้วก็ปิดฝารีบไปอ้าย
Few minutes later.
ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดู ร้อนนะถั่ว เดี๋ยว ร้อนนะเปิดไงอ่ะ มันจะเหม็นๆแบบพวกผักดอง มันไม่เชิงเหม็น มันเป็นกลิ่นผักดอง เดี๋ยวเราลองกินดูก่อนนะ ว่านี่มันจะ work หรือเปล่า สำหรับโรสเฟน มันยังไม่สุก ลองฟัง ทำไงดีอะเอาต้มเพิ่มไหม
Few minutes later.
อันนี้นะคะ หลังจากที่ <laughs> เมื่อกี้เส้นมันไม่สุก เราก็เลยต้องแบบเอาเฉพาะเส้นกับน้ำอะไปเข้าไมโครเวฟสักประมาณ สามถึงสี่ นาที รสชาติได้เลย เหมือนซื้อตามที่ร้านกินเลย ตามที่ร้านคืออะไร เหมือนซื้อตามร้านกิน รสชาติ น่าจะถูกถูกปากคนไทย <laughs> มันเข้าคอ คือมันเผ็ด มันเปรี้ยว มันเค็ม คือครบรส เหมือนกินต้มยำอะ แต่คือกลิ่นหรืออะไรอย่างเงี้ย เครื่องปรุงอะมันจะไม่เหมือนต้มยำบ้านเรา แต่คือแบบ รสชาติคือแบบ เปรี้ยว เค็ม เผ็ด ครบรสอะ มาต่ออันที่อันต่อไปนะคะ ก็คือเป็นหม้อไฟเต้าหู้เหม็น อันดับแรกนะคะ ก็ใส่เส้นลงไป ต่อไปก็คือ อันนี้นะคะ เป็น ผักต่างๆ ผักรวม มีทั้งสาหร่ายทั้งเห็ดทั้ง หน่อไม้พระเอกของเรา เต้าหู้เหม็น อืม ไม่ไม่เหม็นนะ คืออาจจะเป็นเพราะว่า ถึงเคยกินมาแล้วหรือเปล่า แล้วรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เหม็น มันกินได้มันก็อร่อยดี ก็เลยแบบไม่รู้สึกว่ามันเหม็น โอ้โห แต่สีนี่คือถ้าใครกินครั้งแรกนี่ อาจจะแบบรู้สึกกลัวสักนิดหน่อย เขาบอกว่าเป็นซอสเต้าหู้เหม็น คือสำหรับคนที่ชอบกินอ่ะมันก็ยังหอมนะ สุดท้ายเป็นเหมือนเป็นเครื่องปรุงหม้อไฟ เป็นรส วัว อย่างแน่นอนเพราะมีรูปวัวเต็มที่เลย โอเค เราต้องรีบใส่ลงไปเลยเพราะเดี๋ยวมันจะร้อน แล้วเราจะใส่ลงไปยาก ปิดฝาเลยค่ะทุกคน หรือว่าจะเปิดดูตอนนี้ เฮ้ย แต่ว่าเดี๋ยวมัน มันจะไม่สุกเนาะ เราต้องปิด อุ้ยนี่ไง นี่ไง เห็นควันปะ
Few minutes later.
ครบสิบห้านาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดู คือแบบดูสีแล้วเข้มข้นมากทุกคนใครกินหม้อไฟจีนมันก็ต้องทำใจเรื่องนึงก็คือน้ำมันเนาะ อันนี้เส้นสุกอะเส้นมันหนึบหนึบอะเหมือนมันเป็นเส้นบุกอะหรือยังไงนะ อร่อยดี เดี๋ยวเรามามาลองแบบเต้าหู้เหม็น เค็มๆ มันๆ แล้วก็พอรวมกับเผ็ดๆ ตรงน้ำของน้ำซุปหม้อไฟอะเข้ากันมาก ส่วนตัวผักอะเราก็ มันก็คงเหมือนกันทุกที่นะ แต่ตรงที่ทำให้มันต่างกันอะน่าจะเป็นตรงที่ตัวน้ำซุป แล้วก็รสชาติหลักของหม้อนั้นมั้ง อย่างเช่นหม้อเนี้ยเต้าหู้เหม็นอร่อยมากดีงาม สำหรับคนที่อาจจะอยากกินลองกินครั้งแรกเนี้ย อันเนี้ยไม่ได้เหม็นสำหรับ คนที่ลองแบบลองกินครั้งแรกหรือมือใหม่หัดกินอะ อร่อยเลย หม้อสุดท้ายนะคะ เป็นหม้อไฟเนื้อเนื้อวัวแบบเนื้อเปื่อยอะ สูตรเนื้อเปื่อยของไหตี่เลาโอเค เหมือนเดิม มาเริ่มกันที่ซองแรกนะคะ เป็น เส้นหมี่ แล้วก็อันนี้เป็นผักรวมต่างๆ สาหร่าย หน่อไม้ อุ้ยอันนี้มีเยอะกว่า สาหร่าย หน่อไม้ เห็ด รากบัว แล้วก็มีเหมือนเป็นมันฝรั่ง ซองเนื้อวัว เฮ้ย หอมมากเลย ได้กินไหม แล้วก็ต่อไปก็คือเป็น ซอสหม้อไฟรสเนื้อเอ้ยรสหม่าล่า อืม หอมซอสมาก รู้สึกได้ถึงความพรีเมียม กับราคาที่ต้องจ่ายไป
Few minutes later.
หอมมาก มาดูตัวเส้น อ่ะ สุกแหละ อันดับแรกขอซดน้ำดูก่อน อืม เค็มๆ เผ็ดๆ ชาๆ ล่าๆ หม่าๆ อย่างนั้นอะเปรี้ยวๆ นิดๆ ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาลองตัวเนื้อ เปื่อยกันดีกว่า อืม เนื้อดีมาก หวานนุ่ม อร่อย เหมือนไปกินที่ร้านอะ ทุกคน คือเพิ่งกินเสร็จไปสี่หม้อ อิ่มมาก สุดๆ โทษค่ะ เลยไอไอตัวไหดีเราอันเนี้ย รสชาติเหมือนไปกินที่ร้านเลย ดีทุกหม้อ แต่คือมันมีข้อเสียตรงหม้อนี้นะ หลิงไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่า แต่ตอนหลิงกินอะไอหม้อเนี้ยก็คือไอหลัวซือเฟินอันเนี้ย เส้นมันไม่สุก ส่วนอย่างส่วนหม้ออื่นเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ ดีหมดเลย อร่อยของหลิงอะอาจจะไม่ได้ถูกปากคนอื่น หรือว่าถูกปากหลายๆคน เพราะว่าต่างคนก็มีรสชาติที่ชอบต่างกันใช่ไหมคะ แต่หลิงคิดว่าไอ้รสชาติที่หลิงลองกินมาเนี่ยน่าจะถูกปากคนไทยหลายๆคน เพราะว่ามัน รสชาติเข้มข้นมาก โดยเฉพาะพวกหม้อไฟอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าราคาของไหตีเลานะคะ จะแพงโดดขึ้นมาจากคนอื่นเลยคือ สองร้อย กว่าบาทเนี่ย สองร้อยสามสิบ บาท แต่ว่าเราก็รู้สึกคุ้มค่า เพราะว่าคุณภาพวัตถุดิบแล้วก็ที่เราสังเกตเห็นก็คือความกลมกล่อมของรสชาติ เหมือนเราไปกินที่ร้าน เหมือนแบบเราไปซื้อที่ร้านแล้วก็มากินที่บ้านอย่างเงี้ย มันกลมกล่อมอย่างนั้นเลยค่ะ แต่รสรสชาติของหม้ออื่นมันอร่อยแต่มันยังไม่ได้มีความแบบกลมกล่อมมากเท่าแบบเท่ากับไหตีเลาอย่างเงี้ย แต่มันก็อร่อยอะอย่างนี้แล้วกัน โดยสำหรับใครที่อยากจะลองหม้อไฟพวกนี้นะคะ หลิงเห็นว่าในในประเทศไทยเนี่ยก็มีหลายร้านแล้วแหละที่เขาเอาเข้าไปขาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยไหตีเลาตัวเนี้ยมีคนเอาไปขายเยอะมาก แต่ว่ายี่ห้ออื่นอ่ะหลิงยังไม่แน่ใจ แต่ว่าเห็นแล้วไอ้หม้อหม้อหม้อไฟหมาอันเนี้ยมีอยู่ร้านนึงนะคะ เป็นร้านของพี่ที่หลิงรู้จัก เป็นร้านที่แบบนำสินค้าจากจีนมาขายในไทย ลองไปซื้อกันได้นะคะ เพราะว่าราคาที่ร้านพี่เขาขายเนี่ยมีบางอย่างเลยหลิงคิดว่าถูกกว่าที่ที่หลิงซื้อที่จีนอีก ยกตัวอย่างเช่นหม้อไฟตัวนี้ของไหตีเหลานะคะ คือหลิงซื้อมาประมาณ สองร้อยสามสิบ บาทไทยอย่างที่บอกไป แต่ว่าหลิงเห็นที่ร้านพี่เขาขายอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อย แล้วกันค่ะอ่ะ ซึ่งเดี๋ยวหลิงจะทิ้งช่องทางการติดต่อของร้านพี่เขาไว้ให้ใต้คำบรรยายคลิปนะคะ ใครอยากไปซื้อไปหาซื้อไปตำไปกินไปอะไรเงี้ย ก็ติดต่อไปที่ร้านแล้วก็ซื้อได้นะคะ ใครที่คิดถึงอาหารจีนอยากกินอาหารจีนที่มันแบบเหมือนมาที่จีนเลย ก็ลองไปหาซื้อไปหากินกันได้นะคะ คิดว่ารสชาติพวกเนี้ย เหมือนที่จีนเลยค่ะ ใครมีคำติชมหรือคำแนะนำอะไร ก็คอมเมนต์บอกเรามาข้างล่างได้นะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าปากชามาก ขอไปกินน้ำดับชาก่อนแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน